สวัสดีครับ
เอาแต่ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์มา
วันนี้เรา มาอยู่โรงเรียนของ พี่คิง 3K นะครับ นี่ครับ รถก็อยู่นี่ครับ ผมก็มารถกระบะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไปปีนเขากันครับ ไปดูทะเลหมอกครับ อยู่ที่ เขาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปกับพี่คิงเลยนะครับเพื่อนๆไปวันนี้ก็รถติดมากเลยครับ เพราะว่าเริ่มจะปีใหม่แล้ว คนเริ่มกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ดูครับรถเยอะมากเลย นี่ครับ รถ เริ่มแบบติดแล้ว โว้ดูดิ รถติดกันเต็มเลยครับ เห็นไหม รถเริ่มติดกันแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นเส้นขอนแก่นมาอุดรนะครับเนี่ย รถติดมากเลยครับ นี่ก็เสียคิงครับอยู่นี่ครับ นี่เสียคิงครับนี่ โอเคปะเดี๋ยวเราขับรถกันดีกว่า เจอกันที่ บนดอยเลยครับ ตอนนี้ถึงฝั่งลาวแล้ว <laughs> โม้ไปก่อนนะ อยู่ฝั่งลาวแล้วอยู่ฝั่งลาวแล้ว
ไลฟ์สดละ คลิปบ่
ทำคลิป นี่ครับ
สวัสดีครับ หน้าทำไมขาวไม่หรอ
ต้องไปจอดครับ ไป
ตอนนี้ตรงปตท.ตรงไหนพี่คิง
ถ่ายตรงนั้น ปตทสีเชียงใหม่อำเภอศรี
ปตทสีเชียงใหม่
ปตท.สีเชียงใหม่
เออ
ปตท.สีเชียงใหม่ครับเราก็แวะพักรถกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับ
ขับมาตั้ง 100 กว่าโลแล้ว
มาตั้งโดน
เนี่ย
นี่ครับ
อยู่บ้านเมืองเกิดแล้วบ่
บรรยากาศรอบๆดูเอาเองแล้วกัน
น้องขาว
นี่ ไปแล้วก็ออกเดินทางต่อกันได้ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้ว นี่ ถึงที่พักที่เก็บของเราแล้วก็เตรียมตัวออกไป ปีนดอย นี่ครับ เสื้อผ้าพี่คิง บรรยากาศแบบ โอ้โห ลมเย็นดีมากเลยนะครับ นี่รอบๆก็เขียวขจี เดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์เอา เสบียงเอาอาหารไปกินบนภูเขากันนะครับเพื่อน
นะ
ๆนี่ครับสิ่งที่เราต้องเตรียมไปครับเสื้อแขนยาวครับ
ตำสดนี่แหละ สิบ่คืนเลย
ขาดไม่ได้เลยครับเสื้อแขนยาวผ้าห่ม แล้วก็ อะไรเอ่ย เหล้าเบียร์ <laughs>
นี่อ๋อ
นี่ครับพี่คิงก็เอาเสื้อแขนยาวไปเหมือนกันครับ นี่เพื่อนๆถามว่าพี่คิงหายไปไหนตั้งหลายวันไม่เคยเห็นเลยนี่ไงอยู่นี่ไง ผมมาตามให้ถึงที่แล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> เราออกเดินทางกันต่อครับ ไป
เตรียมเสบียงก่อน
ขึ้นเขาเตรียมของก่อน ได้ครับ หมดแล้วบอก
ข้าวในตลาดเลย หาในตลาดได้ป่ะกินข้าวก่อน
ออกเดินทางแล้วครับนี่ไปกันเต็มรถเลย อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องแล้วก็ช่องคิงด้วย
บุยบุย มาเฉลยได้ กูทิ้งดิข้าวกูอ้วกใส่เลย ไอ้กำลัง
เดี๋ยวผม
ลืมลือ ซองลองเซ็งแรง
จะไลฟ์สดช่องพี่คิงนะครับ ไปเจอกัน เดี๋ยวเราแวะมาซื้อของกินที่ตลาดก่อนนะครับมาซื้อพวก ของกินไปไว้กิน บนดอยครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีของกินเดี๋ยวจะอดตายกันครับเพื่อน
ครับ สวัสดีคนดู13ชีวิตครับ
ๆนี่ครับ คิงก็ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวเราไปซื้อของกินดีกว่าเนาะ ไปกันเลยฟึบ นี่
ท่อนนะครับ
ได้ไก่แล้ว
กินเนื้อไก่
ซื้อไก่ครับซื้อไก่
ปีก15ครับ
ไว้กินตอนกลางคืนครับร้อนๆโอ้ยไม่ร้อนหรอก
นี่เจอกันแน่นอนครับ ริมแม่น้ำเรา
อันนี้มันคืออะไรครับนี่กากหมูบ่
เจียวครับหอมเจียว
อ๋อหอมเจียว
เจียว
ชิมได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับเพื่อนๆ
เท่าไหร่แล้วครับ
100ครับ
อร่อยกรอบกรอบ
ชิมดู
กรอบครับกรอบอร่อยมาก นี่อยู่ตลาดตรงไหนวะ
ชิมทีแล้ว จะตัก ใส่แล้วพี่ใส่ยัง ใส่แล้วครับ ใส่ไม่ใช่หรอ อร่อยครับ แวะมาซื้อได้นะครับร้านไก่อะไรนี่
อร่อย
ไนท์ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ
โอเคไปต่อครับไปต่อ
ส่งตรงมาจากสงขลาเลย
ไปซื้อต่อเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆขนมปัง
ไก่
แฮมเบอร์เกอร์
หมู
ที่นี่จังหวัดอะไรนะหนองคายบ่ แฮมเบอร์เกอร์หนองคาย เดี๋ยวผมจะลองซื้อไปกินดูเอาอันหนึ่งครับ
ชิ้นละ60
เดี๋ยวจะลองซื้อไปชิมดู
อร่อย
อร่อยไหม
ไก่ก็แพง
จ่ายตังค์ก่อน นี่ครับ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์หมูยอครับแฮมเบอร์เกอร์หมูยอ
กินไหมเพื่อน
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ที่ อะไรวะ หนองคาย แฮมเบอร์เกอร์หนองคายครับเดี๋ยวจะลองชิมดูครับ
แฮมเบอร์เกอร์เนาะ
นี่ตลาดสด มีเชียงใหม่ครับแวะมาซื้อได้ใครอยากลองชิมก็แวะมาได้ครับ
แวะมาบ้านป้าได้ตรงข้ามี่
น ครับร้านฟาง
แบงคอกทะเล
อย่าลืมแวะมานะครับ นี่
ตรงป้ายตลาดพอดี
ครับตรงป้ายตลาดพอดีเลย
เห็นป้ายตลาด
เดี๋ยวไป ซื้อของเสร็จแล้วครับออกเดินทางกันต่อ
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
The lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. The lion's gonna come. The birds have just begun.
We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
Oh yeah. 105 is the number that comes to my head. When I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. And one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me?
Plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know what all these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. Will forever be enough, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to.
เดี๋ยวเราจะแวะไปกินข้าวอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับ อำเภอบอก อำเภอสังคมนะครับแล้วก็ต่อไปก็พระครับ จากพระก็อำเภอคณิตศาสตร์ครับ
ไม่โอนหมด
<laughs> ก็ ไปกันเลยครับ ไปรอดูกันที่นั่นดีกว่ากับข้าวจะมีอะไรกินบ้างอร่อยอร่อยไหม ไปครับ
ขวาใช่ขวาใช่
ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วครับ
พญานาคครับนี่ วงเวียนใช่ไหมไม่ใช่
You marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me?
ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอสังคมแล้ว แล้วก็ลงมากินข้าวก่อนครับ กินร้านนี้นะครับ ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ อยู่อำเภอสังคม น่าจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวให้ดู หน้าร้านครับ นี่ครับหน้าร้านหน้าร้าน นี่รอบๆครับ นี่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ครับ โอเคครับ เดินทางต่อได้ ท้องอิ่มแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เดินทางต่อ นี่ครับถึงแล้วครับที่กางเต็นท์ ใครมาก็ตรงนี้เลยนะครับ150 บาทถ้ามีเต็นท์มาเองมาบ้านเนาะ
นะ150 บาทลูก
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ไป หนาวมากครับ นี่ครับโอ้นู่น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  นู่นกลางอยู่ริมแม่น้ำเลย สุดยอดสุดยอด นี่ครับเพื่อนๆที่กางเต็นท์ของเรา เห็นไหม โอ้เอาเบ็ดมาตกได้ไหมเนี่ย เอาเบ็ดมาโยนได้ไหมเนี่ย นี่ครับ นี่ที่กางเต็นท์ของเรา นี่ครับสวย ครับสวัสดีครับลุง นี่ครับโอ้ สุดยอดสวยมากเลยครับ
สบาย
มีตรงนี้ที่เดียวเหรอครับลุง อ๋อมีหลายที่บ่ วันนี้ผมโชคดีครับผมมาไม่ค่อยมีคน นี่ ไปดูเลย <coughs> ตรงนี้อ๋อฝั่งนู้นก็มีตัว นู่นฝั่งนู้นก็มีครับ นี่มีห้องน้ำ ตรงนี้ห้องน้ำอาบน้ำ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดินได้ไหมเนี่ย โอ้เห็นไหม นี่ครับ โอ้ตรงนี้เขามีเต็นท์ให้เช่า เรียบร้อยเลยครับ ส่วนตรงนี้ใครเอาเต็นท์มาเองก็150ใครไม่ได้เอามาก็300นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะครับบรรยากาศตอนกลางคืนน่าจะสวย เดี๋ยวพาไปดูแบบริม แม่น้ำดีกว่า นี่ครับริมแม่น้ำครับ ริมแม่น้ำโขงครับ โอ้โหดูตรงนี้ครับ นู่นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าภูเขาไหนนะที่มีทะเลหมอก นี่เดี๋ยวมาเราดูพรุ่งนี้ครับว่าจะมีทะเลหมอกไหม ฝั่งนั้นน่าจะเป็นฝั่งลาวหรือเปล่า นั่น เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ครับพอเดินมาตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ มีแต่ดินทรายครับบริเวณนี้มีแต่ดินทรายเลยครับ นี่ครับดินทราย โอ้โหทรายแม่น้ำโขง นี่ครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไงครับ สวยไหมบรรยากาศครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเนี่ย ดูครับโอ้ สวยมากสวยมาก ใครอยากมาก็ ชื่ออะไรวะ เขาอะไรวะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเขากางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป เตรียมกางเต็นท์กันดีกว่าครับเพื่อนๆ ไปกันเลยกางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราหาทำเลที่กางเต็นท์ก่อนครับ นี
แม่น้ำโขงนะ
่
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงก็ นี่ครับรถซาเล้งมาแล้ว ขนอุปกรณ์ขนเสบียงมา
เอามุมนี้เหรอครับ
ครับตรงนี้เลยครับนี่ตรงนี้เลย
ถ้าไปไม่ถึงก็มีสายไฟมีหลอดไฟอยู่เอาร่มกลาง
นี่ครับ
อากาศเย็น
ตรงนี้เราก็จะเป็นที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับ
อากาศเย็นครับ
แล้วก็ตรงนู้นเราก็จะเป็นแบบที่นั่งเล่นชมวิวนะครับเพื่อนๆ
น่าจะ คืนจะเป็นหนาวหน่อย ตอนเช้าเย็นนะครับ ปีใหม่ยิ่งจะเย็นกว่านี้ครับ
ตอนเช้าน่าจะแบบบรรยากาศน่าจะเย็นมากเลยนะครับ
10-11 องศาจะลดลงเรื่อยๆครับ 3-4 วันนี้คนเยอะนะครับปี
คิวเต็มหมดเลย
โอเคครับเพื่อนๆตั้งกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจัดสถานที่ต่อครับย้ายไฟย้ายอะไรไป ก็ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ คลิป พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยว ขอตัวไป จัดที่ก่อนครับจัดที่นอนก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ พาไปดูทะเลหมอกครับอันนี้เป็นคลิป EP 1ครับ พรุ่งนี้จะเป็น EP 2ครับเพื่อนๆก็ EP ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ EP แรกพรุ่งนี้ EP 2อย่าลืมกดไปดูคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปพรุ่งนี้ทะเลหมอกครับ ก็ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ